เรามักคิดว่ายังมีเวลาเหลือเฟือจึงปล่อยวันเวลาให้หลุดลอยไปอย่างไร้ค่า แต่ความจริงคือชีวิตนั้นสั้นนักและความตายก็มาเยือนได้ทุกขณะความไม่ประมาทคือรากแก้ของธรรมะทั้งปวงเหมือนรอยเท้าช้างที่รวมรอยเท้าของสัตว์อื่นไว้ได้ทั้งหมดตื่นรู้ในทุกลมหายใจอย่าปล่อยตัวให้มัวเมาไปกับความสนุกชั่วคราวหรือจมอยู่กับความประมาทว่าชีวิตนี้จะมั่นคงตลอดไป จงดูแลสุขภาพตั้งแต่วันที่ยังแข็งแรงจงออมเงินตั้งแต่วันที่ยังมีรายได้และจงทำความดีตั้งแต่วันที่ยังมีลมหายใจเพราะเราไม่อาจรู้เลยว่าวันพรุ่งนี้กับชาติหน้า อะไรจะมาก่อนกัน
ความไม่ประมาท คือหนทางแห่งความเป็นอมตะ ไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่าไม่ปล่อยใจให้มัวเมารู้ค่าของปัจจุบันกาล ทำสิ่งสำคัญให้ดีที่สุดในตอนนี้เพราะวินาทีที่ผ่านไป จะไม่มีวันย้อนกลับมาได้อีกเลย จงเป็นผู้ตื่น ผู้รู้และผู้ที่ไม่ตกอยู่ในความประมาท
ใช้ชีวิตเหมือนนักเดินทางที่เตรียมพร้อมอยู่เสมอตรวจสอบสัมภาระตรวจสอบเส้นทางไม่หลงทางในวังวนของกิเลสความไม่ประมาทสอนให้เรามันพิจารณาตนเองวันนี้เราทำหน้าที่สมบูรณ์หรือยังว่าทำร้ายใครคำพูดหรือการกระทำไหมว่าได้เรียนรู้สิ่งใหม่เพื่อพัฒนาตนเองบ้างหรือเปล่าอย่ารอให้แก่ก่อนถึงจะเข้าวัดอย่ารอให้ป่วยก่อนถึงจะรักตัวเองและอย่ารอให้สายเกินไปก่อนถึงจะบอกรักคนที่คุณแค่ทุกลมหายใจคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่จะเริ่มต้นใหม่และสร้างสิ่งดีๆให้โลกจดจำความไม่ประมาทจึงคือเครื่องเตือนใจที่ดีที่สุดสำหรับนักสู้ทุกคน
วินาทีนี้มีค่าดังทองอย่าปล่อยให้เสียของเพราะความเลินเล่อสติที่คอยกำกับตัว คือเคราะห์คุ้มกันภัยในโลกที่ไม่แน่นอน อยู่กับปัจจุบันด้วยความระมัดระวัง และเปลี่ยนไปด้วยความหมายความไม่ประมาทกุญแจสู่ชีวิตที่สมบูรณ์